ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ภาสกรวันชัยจิรบุญหรือว่าหมอโน้ตครับ บุหรี่นะครับเป็นจริงๆเป็นสิ่งที่เรารู้จักกันดีนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะมาย้ำนะครับ ก็คือว่าสารประกอบในบุหรี่นั้น ส่วนใหญ่แล้วมีแต่สารพิษนะครับ อย่างเช่น มีแอลดีไฮด์ไฮโดรคาร์บอนนะครับ มีโลหะหนัก มีไซยาไนด์อีกส่วนหนึ่งก็คือที่ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมมีแต่สารพิษเราถึงได้ติด เพราะเขามีนิโคตินครับ นิโคตินจะทำให้เราเสพติดการสูบบุหรี่นะครับ และสารพิษเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดผลเสียกับทางร่างกายของเรานะครับ อย่างเช่นตัวที่เป็นตัวโลหะหนักก็จะกระตุ้นทำให้เราเกิดมะเร็งขึ้นมาในร่างกายของเราได้ครับ ครับการสูบบุหรี่นะครับ จะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาของการสูบบุหรี่ และปริมาณต่อวันที่สูบบุหรี่นะครับสำหรับตัวโรคที่บุหรี่ไปกระตุ้นทำให้เกิดโรค จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มหลักๆครับ 1 คือกระตุ้นทำให้เกิดมะเร็ง อันที่ 2 ก็คือกระตุ้นทำให้เกิดโรคเรื้อรังต่างๆสำหรับตัวมะเร็งนะครับ บุหรี่ทำให้เกิดมะเร็งได้เยอะมากเลย นอกจากที่เป็นมะเร็งปอดที่เรารู้จักกันดีนะครับ ถามว่าทำไม เพราะว่าบุหรี่เนี่ยเราสูบด้วยปากใช่ไหมครับ เราก็จะมีควันที่อยู่ภายในปาก สารพิษที่อยู่ภายในปากก็จะกระตุ้นทำให้เกิดมะเร็งในช่องปาก เมื่อบุหรี่นั้นเรากลืนสารพิษผ่านทางหลอดอาหาร ก็จะกระตุ้นทำให้เกิดมะเร็งหลอดอาหาร ผ่านกระเพาะอาหารก็กระตุ้นให้เกิดมะเร็งกระเพาะอาหาร ผ่านลำไส้ใหญ่ก็เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ สารพิษพวกนี้นะครับเมื่อถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด เขาก็จะไปขับถ่ายออกทางปัสสาวะครับ ซึ่งก็จะไปเจอกับกระเพาะปัสสาวะ ก็กระตุ้นทำให้เกิดมะเร็งกระเพาะปัสสาวะอีกนะครับ และนอกในผู้หญิงนะครับยังตัวบุหรี่เองยังกระตุ้นทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกได้ด้วยสำหรับกลุ่มโรคที่2นะครับคือกลุ่มโรคเรื้อรังอื่นๆ ถามว่าบุหรี่ทำอะไรกับร่างกายเราอีกบ้างนะครับ1คือที่สมองทำให้เกิดเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ยครับเกิดการอักเสบ สมองเกิดการตีบตัน ก็ทำให้เราเนี่ยเป็นโรคสมองขาดเลือดได้ง่ายขึ้นทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมได้เร็วมากขึ้น อันที่2คือโรคหัวใจนะครับก็ทำให้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองตีบตันได้มากขึ้นก็ทำให้เกิดเป็นโรคหัวใจขาดเลือดครับ และอันที่3ครับคือเราสูบควันเข้าไปที่ปอดนะครับทำให้ถุงลมของเราที่เล็กๆๆๆๆตรงนี้เนี่ยเกิดการถูกทำลายมารวมตัวกันเป็นถุงลมขนาดใหญ่ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของถุงลมเนี่ยลดลง ถามว่าทำไมถุงลมใหญ่ถึงได้แย่กว่าถุงลมเล็กนะครับ เพราะเวลาถุงลมเล็กๆๆๆๆพวกนี้นะครับ จะมีเยื่อหุ้มบางๆ ซึ่งจะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊ส เอาของเสียออกคือก๊าซพิษออกนอกร่างกาย เอาแก๊สที่เป็นออกซิเจนพลัสดีเนี่ยเข้าภายในร่างกาย ยิ่งถุงเล็กมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งมีพื้นที่สัมผัสเยอะ ทำให้เราเอาของดีเข้าตัวเอาของเสียออกนอกร่างกายได้เยอะมากขึ้น เมื่อถุงลมเล็กๆเหล่านี้ถูกทำลายและรวมตัวกันเป็นถุงใหญ่ พื้นที่ผิวสัมผัสน้อยลง ก็จะทำให้ของดีเข้าตัวน้อยลง ของเสียออกนอกร่างกายก็ได้น้อยลงเช่นกันทำให้ของเสียคั่งครับ จึงทำให้เกิดโรคที่เรียกว่าโรคถุงลมโป่งพองครับ